มาจากการเป็นนักร้องลูกทุ่งจริงๆลูกทุ่งแท้ๆแต่ว่าที่ต้องมา มีเสื้อผ้าหรือ MV ที่ทันสมัยที่เต้นทันสมัยมากขึ้นเพราะโลกของเรามันทันสมัยมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เหมือนตลาดมันกว้าง
และแดน ตัวจริงเราเป็นคนยังไงเรียบร้อยขี้อายไหมหรือว่าเป็นคนที่แบบสบายมากเปิดเผย
ไม่เรียบร้อยค่ะแต่ว่าขาดเป็นคนขาดความมั่นใจ นะ
ฮะ
จริง
ขาดความมั่นใจ
ค่ะ
เหรอ
ใช่
จริงเหรอพี่นึกว่ากางเกงอย่างนี้มันต้องคนมั่นใจมากนะ
ไม่
ขาดมั่นใจแล้วมันจะไปยังไงอ่ะ
ถ้าเรื่องการแต่งตัวมันเป็นตัวเราหนูก็คงมั่นใจว่า
ค่ะแล้วอะไรที่ขาดความมั่นใจคะ
ตัว จะเป็นเหมือนเนี้ยอย่างเวลามาถ่ายรายการหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนๆจะรู้ว่าหนูจะเป็นคนที่ประหม่าเนี่ยอย่างเวทีตอนพานาโซนิกอ่ะหนูขึ้นร้องคนแรกแล้วคือตื่นเต้นมากเราแบบเป็นเด็กบ้านนอกเด็กสาวบ้านนอกที่โดนร้องจับฉลากได้หมายเลขหนึ่งร้องเบอร์แรกหนูตกเวทีอ่ะพี่
ค่ะ ตกตอนร้องเหรอ
คือ ใช่ตอนร้องอ่ะมันจะมีบันไดขึ้นใช่ปะคะจะมีบันไดขึ้นแล้วเดินลงมาตอนร้องแบบว่า
ระหว่างร้องตกลงมาเลย อ่า
หนูก็แบบสวัสดีค่ะแต่เสร็จหนูก็ตกบันไดตึงตึงตึง แล้วก็ลงไปนั่งแบบนอนเลยอ่ะพี่แล้วหนูก็ลุกขึ้นมาร้องใหม่ค่ะ
อ๋อเก่งจ้าและพอส่วนหนึ่งของงานบันเทิงก็คือการเป็นข่าวนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะมีข่าวเป็นระยะระยะแม่รู้สึกยังไงครับ
ไม่รู้สิแม่คิดว่ามัน เป็นเรื่องปกติอะพี่ดู ฮะเพราะว่าอย่างวงการนี้คือแม่เองก็แบบ พอจะเรียนรู้เรื่องนี้มาบ้าง
แล้วมีแฟน
พี่ซีเรียส
จะเป็น
ได้ไหมมีคนมาจีบเป็นข่าวจีบเข้าจีบแล้ว
นี่บอกไม่ได้เลยคุณแม่แบบไม่ได้เลยลูกจะไม่ให้หนูมีครอบครัวแต่งงานด้วยซ้ำบอกว่าต้องอยู่กับแม่
ได้ไหมแม่ คือยังไงนะ
เออ
ให้อยู่กับแม่ห้ามมีแฟนห้ามแต่งงาน
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
จนอายุ
ไม่อยากให้แต่งเลยบอกไม่อยากให้แต่งเลย
ใจจริงก็ไม่อยากให้แต่งค่ะ ไม่อยากให้แต่งเพราะว่า
ไม่อยากให้ลูกสาวมีครอบครัว
มันมีอะไรที่แบบหลายๆอย่างด้วยความที่เป็นอาชีพของเขาด้วยแม่มีความรู้สึกว่า
ว่า
ความเขาเรียกอะไรอะจริงใจของ คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยมันน้อยมากพี่ดู อ่า
ไม่เชื่อในคนที่จะเข้ามาหา
ใช่ค่ะใช่ใช่
มีเข้ามาเยอะไหมคะ เดี๋ยวนับในข่าวก่อนนะไม่ออกชื่อนะหนึ่งคนหนึ่งมีเป็นพี่น้องปฏิเสธไปแล้วว่าเป็นพี่น้องสองกี่คนใครอ่านข่าวใบเตย
ไป
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ มีไหมสามเลยเหรอคะประมาณสามหนูมีแฟนไหมเนี่ยตอนนี้
<laughs> มันก็ ตอนนี้ไม่มี
ก่อนหน้านี้เคยมีใช่ไหม
อยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ก็ไม่มี
ในชีวิตยังไม่เคยมีแฟนเลย
มีคนเข้ามาจีบขายขนมจีบเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
เคยเป็นเนตรนารีไหม
เคยเป็นสาวาน
ยกนิ้วขึ้นมา โอเค
ค่ะแน่นอน
ยก ยก
ไม่มี
ให้สูงสูงหน่อย
ไม่มี
ยกให้สูงสูงหน่อย
ไม่มีแต่อยากมี
คนเรามันเกิดมากับความรักมันคู่กันมันก็เป็นธรรมดาค่ะแต่ว่า
แต่หนูไม่อยากเป็นข่าวถูกไหมหรืออยาก
ไม่อยากเป็นข่าวไม่เคยตั้งใจจะเป็นแล้วไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมามีข่าวหรือเป็นข่าวจะมีชื่อเสียงหรืออะไรอย่างนี้ไม่เคยตั้งเป้าหมายอะไรอย่างนี้รู้แค่ว่ามาเป็นนักร้องได้มีอัลบั้มได้มีซิงเกิลจบฉันขอแค่นี้โอเคแล้วเอาจริง
แล้วหนูยอมไหมไม่มีแฟนเลยจนกว่าจะเลิกเป็นนักร้อง
ๆหนูไม่ยอมหรอกหนูอยาก มีครอบครัว
อยากมีคนดูแล
ใช่
ค่ะ
คือแต่ไม่ได้หมายถึงว่า
สมมติเจอผู้ชายดีมาก เลิกเป็นนักร้องแต่งงานกันเป็นแม่บ้านหรือทำงานอาชีพอื่นเลย โอเคไหม
ตายละก็โอเคละค่ะถ้าคือน่าจะหนูอะ
แต่เลิกเป็นนักร้องนะ
เลิกเป็นนักร้องถ้าหนูพร้อมถ้าเขาใช่และมั่นใจว่าเขาดูแลชีวิตหนูได้หนูก็โอเค
แม่โอเคไหมอย่างนี้
โอเคค่ะโอเคแต่ว่า
อ้าวเฮ้ย
ไม่โอเค
ต้องดูระยะเวลาพี่ดูคือไม่ใช่ช่วงนี้อะไรค่ะต้องระมัดระวังอีกยาวไกลอ่ะ
ต้องระมัดระวัง ต้องไม่ใช่ช่วงนี้ มีข่าวมีคนมาจีบมีข่าวอะไรนะศัลยกรรมแต่จริงๆคุณเป็นอะไรไมเกรน
ใช่เขาหาว่าคือหนูป่วยบ่อยเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากแล้วกระแสมันก็บอกว่าหนูไปทำศัลยกรรมมันแน่ที่เข้าไปโรงพยาบาลถึงได้ปากเบี้ยวไปฉีดโบท็อกซ์มาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ไมเกรนค่ะ
แต่เพราะหนูเป็นไมเกรนที่สมองซีกซ้ายไงพอมันมีอาการใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ กล้ามเนื้อเลยทำงานไม่เท่ากัน
ค่ะ
อ๋อ
กล้ามซีกซ้ายคือเวลาเกิดอาการปวดหัวมากมันก็จะเกร็งจนไม่ทำงานจนเหมือนคนเป็นอัมพาตอะค่ะมันไม่ได้ปากเบี้ยว
จริงเหรอ แล้วมันเป็นบ่อยไหมเนี่ย
เป็นบ่อยไหมก็ ที่เข้าโรงพยาบาลคือครั้งหนักสุดและเป็นครั้งแรกแล้วหมอก็เพิ่งตรวจเจอว่าเออเราเป็นตรงนี้
<coughs> ที่จะเป็นก็คือลักษณะที่ว่าวันนี้เดินทางจังหวัดนี้สมมติอยู่อีสาน
ฮะ
อีกวันนึงอยู่ใต้อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นเพราะพักผ่อน
พักผ่อน
ใช
น้อย
น้อย
อ๋ออันนี้คือต้องระวัง
่ ค่ะ
คุณเป็นคนมีโรคประจำตัว
ค่ะ
และจะประจำตลอดไป
ใช่
แต่ไม่ได้ทำก็บอกเขาไปว่าไม่ได้ท
ไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำเลย
ำ
ไม่ได้ทำ
ค่ะมา
บอกใครไปดีบอกเขาไป
จับ มาจับมา
ลองจับดูได้ค่ะลองจับดูได้
<laughs> ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าคือถ้าเห็นคุณแม่วันนี้ได้ออกรายการก็จะรู้ว่าคือคุณแม่หน้าสวยกว่าหนูอีก
ใช่จริงๆแม่ทำแม่
ค่ะเออ <laughs> วันนี้ก็ได้เห็นหน้าคุณแม่แล้วก็น่าจะรู้
ขโมยขึ้นบ้านก็ขึ้นจริงๆ
ขึ้นจริงๆพี่ตลกมาก <laughs> คือหนูเพิ่งซื้อบ้าน
แล้วเขาจับได้ยัง
เราก็ไม่ได้จับได้สิคะจับได้แล้วก็จับได้แล้วแล้วได้ของคืนด้วย
จับได้ไปแล้วใช่ไหมได้คืนหมดแล้ว ทุกอย่าง
ค่ะ
ถึงวันนี้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่คิดไว้ไหมตอนเด็กๆถ้ามองไปในอนาคตอีก10
เกินฝัน
ปีข้างหน้าคุณจินตนาการดูซิว่าเราจะเห็นภาพใบเตยกำลังทำอะไรอยู่
เรื่องร้องเพลงเห็นอยู่แล้วค่ะ
ยังอยู่ในแวดวงนี้อยู่ 10 ปีข้างห่น้ายังร้องเพลง
อย่างนั้น ใช ค่ะยังร้องเพลงลูกทุ่งแน่นอนค่ะ
ลูกทุ่งอยู่
แล้วถ้าหลังจากนั้น
ถ้า20 ปีข้างหน้า
ก็คงจะมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองหนู
อยากทำอะไรครับ
เรียนทางด้านการโรงแรมมา
บริหารจัดการโรงแรม
ใช่ค่ะบริหารจัดการโรงแรมทุกเรื่องในโรงแรมเป็นสิ่งที่หนูชอบ
ว่ากันว่าสมมติความดีงามของการเป็นนักร้องได้เป็นที่ชื่นชอบของผู้คน
ค่ะ
ฝั่งลบก็มีบางคนหมั่นไส้บางคนไม่ชอบถูกไหมฮะฝั่งบวกมีรายได้ฝั่งลบก็มีรายจ่ายเสียความเป็นตัวตนหากลบกันแล้วคุณคิดว่าคุณกำไรมีความสุขคุ้มค่าแก่สิ่งที่เสียไปไหม
กำไรค่ะไม่เคยขาดทุนสำหรับหนูเลยกำไรทุกอย่าง
อ่าฮะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นคือในมุมที่ด้านเสียมันก็จะทำให้ สำหรับหนูนะคะมันทำให้ มันเป็นนานาจิตตังแต่
อืม
ถ้าวันหนึ่งเวลาหนูเชื่อว่า ถ้าตัวหนูมีความสามารถจริงๆเนี่ยแฟนเพลงก็จะรู้ว่าเราคือคนขายเสียงจริงๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีผู้คนใช้คำว่าเพื่อนหรือพี่น้องที่เขากำลังพยายามอยู่ในเส้นทางสายนี้ผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะเลยนะครับ ยังตะเวนประกวดยังหวังว่าสักวันจะเกิดซิงเกิลของตัวเองวันหนึ่งจะเป็นที่รู้จักทั่วทั้งประเทศ คุณมีอะไรจะแลกเปลี่ยนบ้าง
ก็สำหรับหนูอย่างแรกเลยถ้าเห็นชัดๆพื้นฐานครอบครัว
ค่ะ
สำคัญมากพ่อแม่ต้องเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกันเป็นคนที่สนับสนุนทุกอย่าง
แปลว่ากำลังจะบอกว่าเวลาจะเดินไปในอย่างนี้อย่าเดินไปคนเดียว
ค่ะ ใช่
เดินไปทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะเพราะว่าการประกวดร้องเพลงการที่ลูกชอบร้องเพลงคือถ้าพ่อแม่ไม่ชอบแล้วลูกชอบคนเดียวเนี่ยหนูว่าก็ไม่เป็นผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเราด้วย
จึงจะดี ที่จะเลือก
ค่ะ ถ้าใช่ถ้าเรารักตรงนี้จริงแล้วเป็นคนที่ไม่ย่อท้ออย่างหนูประกวดแล้วแพ้ก็เยอะชนะก็เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวหนูมีและตัวหนูมีก็คือความเป็นนักสู้
ไม่ว่าท่านนึกอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรอาชีพอะไรทุกอย่างมันก็มีขวากหนามเสมอไม่มีอาชีพอะไรสุขสบายอย่างเดียวไม่มีอาชีพอะไร
ค่ะ ใช่
มีแต่ฝั่งบวกไม่มีฝั่งลบก็อยู่ที่หัวใจของเราว่าจะไปไหวหรือไม่ตราบใดที่หัวใจยังเต้นอยู่มันจะต้องไปต่อได้
ค่ะ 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 ใช่
ขอบคุณครับตัวอย่างหนึ่งของเส้นทางอาชีพนักร้องนักแสดงน้องใบเตยครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ตราบใดที่หัวใจเรายังเต้นอยู่เราต้องตามความฝันของเราไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
หัวใจยังเต้น ย้ำเตือนบางสิ่ง ให้เข้าใจ ชีวิตต้องเริ่มใหม่ ผ่านพ้นและเดินต่อไปอย่างรู้ตัว